มาบ่แม่มาบ่มือนี่
มามามาเดี๋ยวมึงเจอ
เออ
แม่เจ้าผู้ใดอ่ะ เดี๋ยวเอ้า โอ้ย
เออเออ
คุณหนาอยู่ใส่เอาเดี๋ยว
อ้าวสวัสดีค่ะ เป็นจังไหนจังผ้ากันมาตะเว้นเถอะ
เอา
กินข้าวแรงเหรอตีแม่
มาแต่เว้น มาแต่เว้นกับว่ามาแต่เว้นขันมาเด็กไปให้ยังอยู่คือมาเด็กแท้บัดว่าอยู่หัน
ขันมาเดือกตีบุ้ยหมองจอดเดี๋ยวพอ
เป็นยังไงจะว่าสั่น
เอาเข้ามาว่าหันนี่ทางข้างหน้านี่เริ่มสิเต็มเบิดแล้วนะคะ
ปาดคนสิเขามาตี
ฮะ
คนสิเขามาหาเฮาตี
บอกเขามาซื้อแล้วกินอยู่ทางผีเถอะ บ่เกี่ยวกับเฮาจักเม็ด
บ่ได้กิน
ก็
โอ้ยหลงดีใจว่าสั่น
สิมาซ่าไว้อย่างเดียวพอ
ไปหยัง
ออกมาแต่หาวงแรง คอยวนขึ้นทางด่วนประมาณ16 รอบ ขึ้นไปเสียค่าทางด่วนให้เขาเท่าละ100เท่าละ50อยู่
ผู้จักใส่แน่เงินน่ะนะ
เบิดแล้วละเงินมาขึ้น
ขึ้นหมดแล้ว
ซุ้มทางด่วนเอาไปแดกไปแล้ว
ก็ได้ยินเอามาหลงท่งหลงทางตัวทิพย์ตัวแดนแท้
หลงไปเบิดบ่ค่อยได้มาจะเทียกรุงเทพ
เอาสิ
จัก
ลองลำทำเพลงเปลี่ยนปะ
เอา กะล่าตัว
ฮะ
ล้ำก็เป็นอยากฟังล้ำบ่
อยากฟังลำ อยากฟังของ ปล่อยไฟมาไล่พร
อ๋อกรลำในกรอน
ไอแวน
ดอกกระเจียวลืมทุ่ง เอาจากน้ำเสนออันนี้เคยฟังบ่พอ
อันไหน
เอาเลี้ยนมาแต่หม้อขอนแก่นผู้เยอะนี่
เนี่ย
เฮ้
จากมข.ขอนแก่นเลย
ลูกศิษย์คุณแม่อุดมศิลป์หมอลำวันพ้นท่องสถิต
อันป้านี่สู้หูจักบ่
เอา
บ่ฮู้
เอ้าไปฟังจังหวัดหนึ่ง
เป็น ลำเดินนะคะ
โอ้ยบ่เมื่อย ยืนลำยืนบ่ได้บ่นี่
ไข้ก็แรงอยู่ดอกสนะ
เอาสั่นเอาสิพยายาม
กาเต็นก่อนสีพระนอนซับพี่พร้อมหรือไป
ไม่สร้างมาแต่เพิ่นพร้อมได้ไหนพุ่นน่ะ
นางคันเขาผู้เขาผู้เตยเลยลวงนางคันเขาโอ้
ไม่ยังอีก
เขาก็เลยผูกเขาก็เลยกันมาก นางคันเขาผู้เตยเลย เอา
เพิ่นสับไส้ได้ไหม
เอาพ่อบอกไม่คืนหยุมเศร้าหีนั่งจักบาทเลยจ้า
คือเป็นน้ำข่อยว่าก็ตอนนี้มันก็เลยอันนี้ ที่ใดล่ะ
โอ้ย
ที่นักดนตรีตัว
เอาแล้วบ่เนี่ยฟ้อนแล้วบ่
เอาฟ้อน เอาดอกกระเจียวเดี๋ยวก่อนพี่
เอา
ว่าตอนบ่คือ
เอาเกินมาพร้อมก็ได้
เกินที่ว่าเนี่ย
เอาเกินแหละเนาะ
ไม่บ่ลืมบ่บังบ่บัง
เอา
สาวน้อยได้ดิสาวน้อยได้ดิสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอา
ปาดคือมวนแท้
ท่านไหนมาอยู่
ก่อนงามตัวละเนาะ
เอา
มาคือไก่หน่อย
เบิ่งคนก็บ่เป็นแต่ได้ขึ้นต่อแต่เนาะ
หลังฝนตกห้อยเดือนสามคอย ฝนตกรินเป็นฝอยผิวย้อยย้อยคอยเดือนสี่ ละดอกกระเจียวเริ่มจูมจี ผลปีหลีขึ้นเบิ่งฟ้า ยามเดือนหาตั้งท่าบาน ละคิดเห็นเด้
คิดเห็นยัง
คิดเห็นสาวผู้นั้นที่เคยหักดอกกิ่งเจียว เคยเดินห่วมทางเที่ยว ป่ากระเจียว แต่เขา นั้น
คันบ่แต่งตัวเท่าสิม่วนกว่านี้อยู่
ฮะ
มันแต่งตัวเท่าโพดคักมันก็เลยเป็นสีสั้นๆเอ้า ศิลปินตลกน้องบอยเบิกบานตอนนี้รอบพี่รอบน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาหลังในเวที
เอาลูกแม่ลูก ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสามคอยย้อยทำดอกม่วง คิดพอ ผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวนาดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนตอนเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับฝนเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับ ฝน หนีไปหมดเป็นแม่งกินโนดก็ใสแล้วเนาะอุ่นหนีไปหมดเป็นแม่งกินโนดก็ใสแล้วเนาะอุ่นหรือแม่คุณมีบุญทรงอยู่มีสู่ผู้รวยยังบุญช่วยบ่ยอมป่วยมาหาลืมหัวหน้าบ่เสียวเอ้ยเดียวดอกกระเจียวไม่เลี้ยวหาเจ้าสีแดงสีขาวให้เจ้ามาเกี่ยวย้ำฝนเกี่ยวกระเจียวทรงยิ้มไฟเจ้าอยู่นะ ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวบ่เลี้ยวคืนบ้านเฮาเจ้าลืมแล้วบ่หัวหน้าป่าเคยพักเสา ดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเก็บฝากอ้ายยามแลง ไปท่าแปะก็แต่งทรงผมไล่พระผมมาซองไปท่าแปะก็แต่งทรงผมไล่พระผมมาซองเขาทำน้องเดี๋ยวลองให้แล้วลืมสู่เกาหลังเอาใจตั้งขึ้นต่อล้อไห้ย้ำเดินไกลให้หน้าเด็กเก่าซ้อมหาเจ้าก็เห็นเงาจากไหนยืนกับบอกกาหน่อยตอดเงาเจออยู่รอทาง ทางที่เคยเที่ยวโอ้แม่ดอกกระเจียวลืมทางนาแล้วแล้วหรือไรฝนตกรินย้อยให้คอยน้องได้ไหลบ่หูเจ้าอยู่จังใดเฟซไลน์บ่ทักมา แน่ ไปแวอยู่ใส่นอนอไปแวอยู่ใส่นอนอไอ้มาคล้องหาน้องคือเก่าว่าดอกกระเจียวบอกกระเจียวนั่นเจ้าซึมเศร้าอยู่ผู้เดียวกับดอกกระเจียวเหลียวหาคนเป็นคู่ ป่านนี้ส่งตู อยู่ใส่ นอ
ไปได้มา
อ่ะส่งต่อรวมเลยค่ะกุหลาบแดงค่ะ
ผู้ใดล่ะจะลองมาเนี่ย
เอาเจ้าอีแม่เจ้า
ฮะ เนี่ย
14 กุมภาวันวาเลนไท
เสียงผู้ใด
น์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
โอ้ยเสียงกับหนาแม่
คิดถึงเธอไม่มีวันลื
แม่แท้
ม
กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นคุณเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบ หัวใจเบาๆเมื่อยามโศกมันคงผ่อนคลาย
ที่เคยมาถือดอกไม้มาให้ถึงอย่างที่ทองวันหอยนั่งคุยกันเคยหอนตามทางพี่อินทรานั่งจังได้คือบ่ลืมละนอสารเจอพี่พอละวันนั้นยังไง
หัวใจไม่บอกพี่นางกุหลาบสีแดงคนรักวาเลนไทน์เจ้าเจตนาความพี่สบายเจ้าเจตนาความพี่สบายไม่เป็นกันได้ละไหมฉันก็ยอมยอมบ่ได้สลดลาบ่ได้สลดสองจำคนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้กันทาจะลงลง ดินว่าจะไหนสาวสวย
ไปชีวีขอคอยต่อไปแม้มันจะไม่เป็นจริงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ฉันเจ้าจงคืนมา
ขึ้นมาวันไหลเห็นสันมันก็ขึ้นมาวันไหลเห็นสันมันก็ก็เห็นหน้าจอส่งโลกเดี๋ยวรอให้ขึ้นบ่ละวนส่งเดินนั่งให้ขึ้นบ่ละวนส่งเดินนั่งเจ้าเจ้าหักมาใจอาส่งเดินนั่งดอให้ส่งคื น อย่ารอสา ได้ข่าวว่า มีผัวเป็นตำรวจบอก
แม่นแล้ว
น้ำตาจ้าหน่อยจังหวัดอาจารย์ เอาลูก
พ่อ บ่ได้ดอก
บ่ได้นะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
บ่ผ่านเลย
บ่ผ่านเลย
เจ้าเบิ่งทีมงานข่อย
ครับ
ขันว่าสักทีโอ้ย
พ่อเลยสักนี่แหละพ่อ
ฮะ
อันเสียงพ่อฟังอยู่ในหนังหนาว่าเป็นตะเบิงในสูง ให้ฉันเบิงผู้เป็นเพราะเขาจบจบงามๆ
เบิ่งลูกข่อยเบิ่งลูกข่อย
โอ้มากแล้ว
เบิ่งทีมงานข่อยนี่คือ เหล่าศิลปินทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับสร้างสรรค์ความสุขให้กับแฟนๆ
เดี๋ยว
อย่างอีก
หลวงพ่อยังไม่บินบาทเด้อเสีย
ใส่เดียวนี่ โอ้ย เจ้ากระไดเนาะ
พ่อแม่
ผู้จักว่าผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดคะ
พระเอกหนุ่มนิสัยดีฮอตดี้ทวีศักดิ์
โอ้ตรงกันถามเลย
เออ
ตลกอันนี้ตลกสาวนิสัยเสีย
โอ้ต่อไปดิ
ฮะ
ต่อไปว่างเลย
ว่า
ตลกสาวนิสัยเสียแล้วไม่ยังมันเนี่ย
เอาซื้อข่อยมันบ่คลองตั้งไม่สนะ
ว่า
มันต้องสระออยเนาะ
เออ
ซื้อข่อยออยมาตั้งให้ข่อยเนี่ยพอ
เออ เจ้าบ่
สระออยเด้อ
นางเอกสาวผู้ไม่สันทัดทางเรื่อง
อะ
บอยเบิกบานใจข่อยว่าตัวเนี้ยมันบ่ดี
มาบ่คลอง
ขอไปเจ้าบานเนี่ย ไป ซ้ำนี่บ่พัน ฝากมันยังลูกชายข่อย อันนี้คือพระเอกโก้ ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้น้องโก้มาที่น้องสกายครับอันนี้เอาไว้แล้วเด็ก ฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับต่อมาที่ปอมแปมอธิพรครับเดียนัชชา ครับน้องแก้มปนัดดานี่สาวจากเมืองชัยภูมิอันนี้สาวจากร้อยเอ็ด โซเฟีย ครับ ฟ้าใสสถาพรครับเอาบัดนี้ฝากลงส่งตอนกับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยบรรยากาศความสุขความสนุกสนานความสุนทรีตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปขอนำพาผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศในช่วงเวลาต่อจากนี้ม้วนๆกันได้แล้วครับ
กุหลาบแด ง กำลัง กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รักไว้อะไรกันบัดหาเช่า
เป็นยังไง
ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดย้ำไกล เมื่ออะไร ให้นั่งหวน ส่งคืน อย่ารอ สา เอาพี่น้องลูกป้อนลูกยาวน้ำกันเด้อ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินนาย ส่งกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ป้อนพี่น้องป้อนขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม ขอบคุณครับ สายวันที่14 กุมภาพันธ์จำนวนเจือไส้พี่จือดอกใบไม้สียังคิดบางครั้งเอานั้นคุยกันแค่หัวต่างความคิดร่างนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพ่อหัวใจแห่ไอหัวใจพี่มอบแต่นางกุหลาบสีแดงวันดังวาเลนไทน์น้องจิตของพี่สบายน้องจิตละของพี่สบายก็เป็นตาตายไหมจันก็ยอมสองเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นจองจำคนฟ้าตายังปรารถนา ตายังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่มีซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า จงฟัง วันในเขาช่างเจ้า จงคืนมา เอาป้อนพี่น้องป้อน มาแล้ว ขึ้นมาบาลาเฮือนสร้างมันเก่าขึ้นมาบาลาเฮือนสร้างมันเก่าก็เป็นเจ้าขึ้นเยาอย่ารอให้คุณพ่อคนส่งเด้อนะให้คุณพ่อคนส่งเด้อนะกันเข้ามาใจส่งขึ้นเด้อนอให้ส่งคืนเด้อนางนอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่กระดาษเวทีพี่น้องท่านหนาในโซนน้ำด้วยครับเด้อ พี่น้องอยู่ไม่รับรองซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ